นี่ทุกคนมีค่าเข้าคนละสองร้อยเยนเด้อ เปิดฮอตเจ็ด สิบเจ็ดโมงสิบนาทีห้าโมงสิบนาทีเนาะทุก เมืองของ งามงามขาวๆมีสแตมป์ว่ะ โอ้โหสันเทิงงาม งามเนาะ ไม่รู้อ่ะ ผู้นี้น่าจะเป็นผู้ก่อตั้งนะทุกคน ภาษาญี่ปุ่นป้ายโบสถ์เลย งามขนาด การเฮ็ดเวียกของ โมงนะ ไปกัน บ่มีหยังสุดนั้นมีแต่อันนี้ เป็นเมืองทันสมัยผสมความเก่าแก่เนาะ ไปทุกคนเลาะแล้วบ่มีหยังหลาย เดินทางกันต่อ เราไปย่างเล่นสวนโอโดริพาร์คกันดีกว่า